นี่แหละเราไปเดินกัน
เนี่ยเราไม่ตามเทรนด์เราไม่ตามเทรนด์เลยอ่ะ
มาเอาเลยเอาเลย
คืออะไรอะไม่เข้าใจ
มา
จูอย่าทิ้งพี่นะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ มีสัมภาษณ์อะไรผม
วันนี้พูดถึง
น่ารักน่ารัก
การร่วมงานครั้งนี้ก่อนแล้วกันพี่จูเนียร์เป็นไงบ้างคะกับงานนี้
ดีครับตื่นเต้นมาก ตอนแรกไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้ แค่พี่แป๊ะบอกว่าเออไปเดินแบบยีน ผมรู้แค่นี้เลยแต่พอมาวันนี้ปุ๊บเออมันใหญ่กว่าที่คิดเยอะแล้วก็
เออ
เยอะมากๆมีสื่อเยอะแล้วก็มีแฟนคลับอะไรเยอะมากแอบตื่นเต้นเหมือนกันครับผม
ส่วนใหญ่แล้วไลฟ์สไตล์เรากับยีนอะไรเงี้ยเป็นไงบ้างเพราะว่าเราเป็นแบบหนุ่มๆเนาะมันก็จะรักยีนบ้างอะไรบ้างเงี้ย
อ่า ใช่ใช่ยีนนี่คือเราโตมากับยีนเลยคือแบบยิ่งวัยรุ่นช่วงผมแบบช่วงแบบ มัธยมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะนิยมใส่ยีนกันเป็นปกติแบบต้องเอายีนมาขิงกันว่าเอ้ย
อ่า
ฉันมียีนนี่นะเรามียีนนี่นะอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับก็เราเรียกว่าโตมากับยีน
ตอนนั้นเราขิงเพื่อนๆว่ายังไง ตอนนั้นอะสมัยนั้นเราขิงเพื่อนๆว่าอะไร
ก็เดี๋ยวพูดไม่ได้มันติดชื่อแบรนด์เขาเปล่า
แต่บอกเพื่อนว่าฉันมีก็แล้วกันจะมีอันนี้แบรนด์แบบนี้ไหม
อ่ะก็แบบ ก็ แพงสุดอ่ะ <laughs> เออครับผม
ก็เขายิงก็อยู่ยาวไปถึงตอนนี้แล้วก็ไม่ได้มาเดินรันเวย์ด้วย
ประมาณ อยู่ยามถึงตอนนี้ ใช่ก็ดี
เป็นไงบ้างคะการเดินวันนี้
ดีใจดีใจจริงๆจริงๆก็ไม่คาดคิดว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้เราก็เลยแบบ ไปเล่นขามา แล้วก็คิดอยู่ว่าจะเดินรอดไหมเนี่ยวันนี้ครับผม
ไปเล่นขามาช่วยส่งเสริมยังไงอ่ะ
เล่น
ฮะ
เล่นภูมิขาย
ไม่คือไปขี่ม้ามาแล้วมันปวดทั้งขาเลยฮะ
เมื่อไหร่อะ
ใช่ เมื่อวานฮะ
อ๋อกลัวแบบกลัวอ่อนล้า
อันนี้เดินแค่เดินมาจากที่แต่งหน้ามาตรงนี้
เหนื่อย
ยังแบบล้าวอยู่เลยฮะ
เออ
อืม
แล้วจะมีแรงเดินไหมล่ะรันเวย์วันนี้
มีแรงอยู่แล้วครับเพราะว่ามีคนดูเยอะต้องคีปไว้ก่อน มีแฟนคลับมาเยอะครับ
คือถ้าสมมติเห็นจูเนียร์ล้มบนเวทีก็ไม่ต้องตกใจ
มี สาเหตุ
<laughs> มีสาเหตุ
พี่สายเอก
ใช่
ฝากหน่อยครับกับการติดตามก็
อ่ะฝากหน่อยสำหรับงานดีๆงานยีน
คนรักแฟน
ก็ อันนี้ ต้องฝากว่าอะไรนะ
รักจีน
ไม่มี
ชอบจีนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคครับก็สำหรับคนที่ชอบยีนนะครับผมก็ขอฝากงานนี้ด้วยก็น่าจะมีไลฟ์อะไรกันอยู่แล้วก็เปิดดูกันนะครับ
อ่ะพูดถึง
อ่ะค่ะถึง ตอนนี้หนัง
ถึงเรื่อง
ไปหนัง
อ๋อหนังโอเค
หนัง
เดี๋ยวนะ
ครับผม
ไม่มีอะไรน่ากลัว
แป๊บนึง
400 ล้าน
เลย
จูเนียร์
400 ล้าน
สารภาพมาเธอมีพิรุธนะเธอ
ปิดบัง
ไม่
มีอะไรเธอไปทำอะไรหรือเปล่า
อะไรอยู่ ร้อนตัวนะ
ผมแค่งงว่าจะมีอะไรให้สัมภาษณ์ไงมันไม่มีอะไร
เธอไปทำอะไรมาหรือเปล่าเพราะดูแบบมีพิรุธมาก
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรครับผม
ไปก่อนเรื่องอะไรไปเปล่าคะ
ไม่มีจริงๆครับผมมาเปล่าผมเปล่า
เป็นไงบ้างครับกับรันเวย์
เพราะว่าตอนนี้
แหละ
400 ล้านแล้ว
400 ล้าน
ดีใจดีใจมากจริงๆคือมันมีคำหนึ่งที่พี่แฉกเขาบอกว่าแบบธี่หยดมันเป็นหนังผีบวกผจญภัยซึ่ง คนที่ร่วมเดินทางร่วมผจญภัยกับเราดีที่สุดคือคนดู แล้วว่าคนดูตอบรับและยังชื่นชอบธี่หยดอยู่ก็ดีใจมากๆเลยครับ
เออ
ซึ่งเราได้ไปเช็ค
ทีนี้
feedback ตามที่ต่างๆมาด้วยใช่ไหม เห็นไปมาหลายมีประเทศเพื่อนบ้านด้วย
ใช่ๆๆก็ไปมาทุกที่ให้การตอบรับดีมาก ดีจนแบบ เราไม่คาดคิดว่าจะดีขนาดนี้อย่างที่เวียดนามที่ ภาคที่แล้วผมไม่ได้ไปเนาะแต่ว่าพวกเด็กๆไปเขาก็มาเล่าให้ฟังว่าที่นี่เขาต้อนรับเราดีมาก ชื่นชอบมากแต่พอไปจริงอ่ะ คือมันบวกมากกว่าสิ่งที่เด็กๆพูดเข้าไปอีกคือทุกคนรักแล้วชื่นชอบภาพยนตร์ของไทยเยอะมากๆเลยครับ
หรือว่าเป็นเพราะว่าที่รายได้ดีเพราะว่าคนเขาไปแห่ดูในสิ่งที่เราลงน้ำถอดเสื้อหรือเปล่า
เพราะว่าล่าสุดผู้จัดการปล่อยภาพแล้ว
เออ
ขยันปล่อย ไม่ผมบอกว่าผมไม่ลงอยากลงไปลงเอง
เออ
ลงจริงด้วย
แต่เขาลงเป็นเซตเลยนะเขาลงเป็นเซตใหญ่เลยนะ
เออเขามีคลิปวิดีโอด้วยนะเขามี
แล้วประเด็นคือนะ
นะ
คลิปวิดีโอนะ
แล้วรูปที่ลงก็รูปซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆลงเลยนะ
เออ หรือเป็นฉากอันนี้หรือเปล่ามันเลยทำให้รายได้ขึ้นมาในภาคนี้ที่ถูกพูดถึงอะไรอย่างงี้
ไม่ผมว่าแก๊ปกับพี่แบร์มากกว่าถ้าเอาเรื่องหุ่นนะแก๊ปกับพี่แบร์คือกินขาดทั้งเรื่อง ไหนจะพี่แบร์ท่านี้อีก
เออ
ส่วนแก๊ปก็ทั้งเรื่องไม่มีเสื้อผ้าใส่เลย
แต่เขาบอกว่าคนดูคุ้มนะเรื่องเนี้ยเพราะว่าได้ดูแบบหลายแผกมากเลย
อ๋อ ก็นั่นแหละ ครับผมจริงๆก็ฟิตมาเพื่อตั้งใจมาเล่นธี่หยด3เลยครับผมแล้วก็พอเล่นเสร็จเราก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวเลย
เพราะว่ากดดันไหมเพราะว่าทั้งแก๊ปทั้งผีแบร์ทั้งโห
เออ
กดดันมากแบบคือรู้ว่าพี่แบร์แล้วว่าแบบกล้ามแน่นแล้วใช่ไหม
อ่า
แล้วพอเจอไอ้แก๊ปอีก
อ่า
ไอ้แก๊ปมันเคยบอกว่าแบบถึงมันจะเหนื่อยแค่ไหนมันก็ต้องไปฟิตเนสมันคือวินัยของมันอ่ะ
อ่า
แล้ว
เออ
<laughs> ผมก็ยอมไม่ได้เหมือนกันผมก็ต้องแบบขอไม่ดูทุเรศมากแล้วกัน
โอ้ย
ก็เลยแบบไปเล่นมาครับ
ตอนนี้ก็คือแบบว่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวแล้วก็คือจะกลับมาฟิตอีกไหมจูเนียร์
เดี๋ยวต้องกลับมาฟิตแล้วครับผมวันนี้ก็เริ่มกลับเข้ายิมแล้วได้ 2-3 วัน
เขินไหมเวลามีคนแซวเกี่ยวกับเรื่องแบบให้ถอดเสื้อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออซิกแพคอะไรอย่างเงี้ย
เขินนี่มันมีแต่พุงแล้วอะตอนนี้
คือตอนนี้ไม่สามารถที่จะถอดเสื้อโชว์ได้
เขิน โชว์ได้แต่ใครอยากจะดูดีกว่า
อ่ะลองดูลองดู
ลองดูเดี๋ยวอยากดูอยู่
มันเป็นพุงหมดแล้วนะ
ก็ได้ไม่เป็นไรต้องหมี
เฮ้ยเจ้าหมี
พยักหน้าอะไร
เออ
โอ้โหให้
จูเนียร์แล้วพอแบบพอถอดเสื้อไปอย่างเงี้ยมีคน direct อะไรอย่างเงี้ยมาแบบว่าเขาเรียกว่ามาขอซื้อเหมือนอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
มันต้องมีคนบ้างแหละคนคลั่งคลั่งคลั่ง
ไม่มีจริงเลยไม่มี
นอกจากผู้จัดการ
นอกจากผู้จัดการที่ส่งไป
ผู้จัดการเขาก็ไปข้างเด็กบาร์โฮสอะไรของเขาไป
อีกแล้วคืนนี้เขาก็จะไปนะ
อ่ะเราเอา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 เราก่อน
คืนนี้เขาก็จะไปอีก เอาแล้วผมก่อน
เอาเรา
เออมีไหมมีคนแบบว่าแบีบ
ครับผม ไม่ม คนไดเรกอะไรมาเลยครับ
อ๋อ
จริงๆอันนะ
อะไรอย่างงี้มีไหม แค่ลมโอ้ย
ท้ายลม ผมว่าไม่มีนะแต่ว่าถ้ามีผมว่าน่าจะไปโดนที่แก๊ปกับพี่แบมมากกว่าไม่มี
แล้วออกมาออกงานมีใครแบบมาจู่โจมอะไรอย่างเงี้ยแบบเข้ามาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนที่คนที่แบบดาราเขาโดนอะไรอย่างเงี้ยตัวเราโดนบ้าง
ประชันชิด
โชคดีที่ว่าผมยังไม่เจอ
อ๋อ
ครับ
เออ เนี่ยเห็นว่าพอเล่นหนังเรื่องนี้ไปก็มีแบบผู้จัด เขาสนใจให้เราไปเล่นหนังอีกเรื่องหนึ่งซึ่งเป็นการท้าทายของตัวจูเนียร์ก็คือต้องเป็นการพลิก character เลย
อ๋อใช่พี่พศ
เขาให้บอกได้แล้วเหรอ
ไม่บอกเหรอ
ก็ผมแค่พูดชื่อเฉยๆยังไม่ได้พูดที่หนังเนี่ย
เออ
ก็พี่พศอานนท์ ชวนไปเล่นหนังเรื่องนึงเราก็รีบรับเลยเพราะว่าฟังเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาแล้วว่า แกเป็นคนที่ทำงานแบบอย่างพี่แฉะที่เคยเล่นมาแกก็บอกว่าลองดูสักครั้งหนึ่งโคตรมันเลยเล่นกับแกอะไรอย่างเงี้ย
เครื่องจัดเต็มไหมครับเพราะพี่พศเขาขึ้นชื่อเรื่อง costume ที่เกี่ยวกับอันเนี้ยของจูเนียร์เห็นว่าพลิก character เหมือนกัน
พี่เลยเอาแบบไปเลยกับการทำงานที่ผ่านมาในชีวิต <laughs> ไปถึงโอ้เป็นอย่างนี้เหรอเนี่ย
เพราะว่าของเขาว่าบางทีบทจะไม่ได้สำคัญเขาจะวัดกันหน้างานเราจะเตรียมรับมือยังไง
ใช่อันนั้นแหละที่อยากรู้เลยเพราะว่าแบบเราไม่ต้องมีบทไม่ต้องมีอะไรคือรับบีบหน้างานแล้วเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากลองวิธีการทำงานใหม่ๆดู
เขาเคยสร้างตำนานให้พี่หนุ่มกรรชัยจะสร้างตำนานให้เราไหม
เอาดีนะผมว่ามันก็เป็นเรื่องฮาๆในชีวิตอย่างน้อยก็มีเรื่องให้เล่า
แต่หนูแต่ว่าจูเนียร์ไม่เขินเรื่องแต่งตัวใช่ไหม
ไม่เคย
ประโคมพ็อปให้เรา
ผมชอบนะเดี๋ยวถ้าทุกคนเห็นนะผมไม่รู้จะชอบไหมแต่ผมชอบสนุกดี
มันไม่ transform ใช่ไหมคะ
ใช่มันไม่ต้องเป็นตัวเองมากอ่ะมันไม่ต้องเป็นตัวเองเลยดีกว่า
ก็คืออยากปล่อยจอย
อยากปล่อยจอยอยากปล่อยจอยอยากลองทำอะไรใหม่ๆดูสักครั้งหนึ่ง
เรื่องนี้จะมีถอดเสื้อไหมครับคนนี้ฝากถาม
อาจจะยัง
อาจจะยัง
นะ
รอ firm
รอ firm
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องพูดถึงพี่แป๊ะเลยเหรอ
ไม่ต้อง
แบบ
แต่เขาพูดไปแล้ว
พี่แป๊ะพาไปบาร์โฮสปะ
มีแบบเอ้ยพรุ่งนี้พี่ไม่ไปด้วยนะพี่จะไปเที่ยวบาร์โฮส
อ่ะ insert จู insert ก่อนอะไรก็จริงใช่ไหม
จู
ธี่หยดมีห้าภาคจริงป่ะ ธี่หยดมีห้าภาคจริงป่ะ
ยังไม่มีเลย
เฮ้ยเอาดีๆ
ไม่จริงเขาบอกว่าเธอจะต้องเล่นถึง5ภาค
จูก็จะต้องมี5ภาคนะจู
ไอ้ภาคหน้าเอาเป็นสมิงเขาขวางไปก่อน
พูดใหม่
ดูกล้องนี้หน่อยครับ ดูรอบหนึ่งนะ1 2 3ครับ1 2 3ครับโอเค
แสงเข้า
พี่จูตรงนี้นิดนึงก็ไม่รับค่ะ
พี่จูเถิบมาทางนี้นิดนึงตกแสงโอเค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 
จูพี่ขอภาพนิ่ง
เนี่ย
1 2 3โอเคไปจูขอภาพนิ่ง
สับสนไหม
อ่ะทางนี้นะลูก ถ้าพี่แป๊ะไปบาร์โฮสทำไงเวลาพี่แป๊ะบอกไปบาร์โฮสทำไงยังไง
ไม่เห็นหน้าเขาโทรมาบอกอ่ะพี่ไปบาร์โฮสก่อนนะพรุ่งนี้ไม่ไปด้วยนะทำงาน
พรุ่งนี้ใช่ไหม
คืนนี้ด้วยนี่พี่นิวด้วยเอาจริงผมว่า
โอ้ยพี่นิวตัวสำคัญเลยใช่ป่ะ
แม่มานี่ได้ไงเอามาก่อนไปเร็วกลับบ้าน
พันแกงค่ะ พันแกงค่ะ พันแกงค่ะ
เอาใครก่อนครับ พี่มินใช่ปะ
เราตกลงกันก่อนนะว่าใครจะไปก่อนไหนนะ ดีๆ
เฮ้ยเอาพี่ถ่ายเผื่อด้วย
เราเป็นนักแสดงของข้างยาแล้ว
ไปแล้วถูกไปแล้ว
อย่างละกี่นาทีจะได้รู้อ่ะ
ประมาณ
เจอตัวแล้ว ออฟฟี่เจอตัวแล้ว
สวัสดีค่ะ
เจอตัวแล้ว